สัตว์ป่ามีประโยชน์ในเศรษฐกิจของ albion สำหรับลูกหลานหรือที่ซ่อนของพวกมัน วันนี้เราจะมาดูสัตว์ 7 ชนิดที่มีโอกาสดรอปลูกหลานออกมา จะเป็นสัตว์อะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันเลย สวัสดี และนี่คือ zerzis เราอยู่กันในเกม albion online วันนี้จะมาพูดถึงสัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่ของ albion online โลกนั้นกว้างใหญ่มาก มีสัตว์ป่านานาชนิดไว้คอยเก็บทรัพยากรหรือเอามาทำเป็นอาหาร แต่มันจะมีสัตว์อยู่ 7 ชนิดที่สามารถไปล่ามาเพื่อปรุงเป็นอาหารหรือดรอปลูกออกมานั่นเอง สัตว์ป่าส่วนใหญ่จะมีความก้าวร้าวและจะโจมตีผู้เล่นที่เข้าสู่ระยะความก้าวร้าวของมัน เมื่อเราเข้าไปสู่ระยะพื้นที่โจมตีของสัตว์ป่านั้นแล้ว เขาก็จะเข้ามาจู่โจมเราทันที สัตว์ป่าทั้งหมดสามารถถูกฆ่าและถลกหนังได้ บางตัวมีโอกาสดรอปลูกสัตว์ที่สามารถเลี้ยงในคอกหรือทุ่งหญ้าได้ ขึ้นอยู่กับชนิดของสัตว์นั้นๆ ส่วนสัตว์ที่โตแล้วสามารถใส่อานเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นสัตว์ที่สำหรับขี่ได้ วันนี้จะมาดูกันมีสัตว์ชนิดไหนบ้าง ตัวที่ 1 Adept Giant Stag Adept Giant Stag ตัวนี้เป็นกวางนะครับ มีโอกาสดรอปลูกเป็น Adept Fawn ซึ่งพื้นที่ที่ Adept Giant Stag อยู่เนี่ย จะอยู่ตามพื้นที่ทะเลทราย เพื่อนๆสามารถตามหามันได้ไม่ยาก เจ้าตัวนี้จะอยู่ตามโขดหินภูเขา หรือแม้กระทั่งต้นไม้ เจ้ากวางเนี่ยมีความว่องไวและแข็งแรงทำให้พวกมันเป็นที่ชื่นชอบของผู้รวบรวมทรัพยากรและการขนส่งพื้นที่ที่เขาอยู่อยู่ตรงไหนล่ะ พื้นที่ที่เจ้ากวางตัวนี้อยู่เนี่ยจะอยู่ตามพื้นที่ทะเลทรายและพื้นที่ราบต่างๆ สามารถพบเห็นได้ง่าย ต่อมาเรามาดูสัตว์ตัวที่ 2 นั่นก็คือ Saber-Tooth Tiger นั่นเอง เจ้าเสือตัวนี้มีความร้ายกาจมาก อยู่ในระดับขั้น tier 5 โซนที่เขาอยู่มีตั้งแต่ทะเลทราย steppe หรือว่าโอเอซิสมีทุกที่ที่สัตว์ตัวนี้สามารถอยู่ได้ เจ้า Saber-Tooth Tiger เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายและมีพิษสงมากมายใครที่ขี่ลาผ่านตัวมันไป มีโอกาสตกลาและถูกฆ่าได้ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวไปรับมือกับเจ้า Saber-Tooth Tiger ควรที่จะมีอาวุธ tier ตั้งแต่ 4 ขึ้นไป ส่วนลูกสัตว์ที่จะ drop จาก Saber-Tooth Tiger นั่นก็คือ Swift Crow ครับ เจ้า Swift Crow ครับเนี่ยเป็นลูกเสือนั่นเองนะที่มีโอกาสได้รับจากเจ้า Saber-Tooth Tiger เมื่อเราสังหารเจ้าเสือนั่นแล้ว เราจะมีโอกาส drop เจ้า Swift Crow ครับนั่นเองเราสามารถนำไปเลี้ยงในคอกที่เกาะของเราให้เนื้อแล้วรอวันเติบโต เมื่อเติบโตเต็มที่แล้ว เราก็craft อานมาเพื่อให้มันสามารถขี่ได้นั่นเอง ต่อมาเรามาดูสัตว์ตัวที่ 3 ของเรา นั่นก็คือ Dire Wolf หรือเจ้าหมาป่าของเรานั่นเอง เจ้าหมาป่านี้ของเรามีความดุร้ายเช่นเดียวกับเจ้า Saber-Tooth Dire Wolf หนึ่งในสัตว์ขี่ที่เร็วที่สุดของเกม Albion เชี่ยวชาญในการล่า การไล่ตาม และการหลบหนี เจ้า Dire Wolf เนี่ยมีความรวดเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นลาหรือวัวหรือม้า ก็มีโอกาสโดนเจ้า Dire Wolf ตะปบได้ เพราะฉะนั้นการต่อสู้กับเจ้า Dire Wolf นั้น อาวุธชุดเกราะที่ควรต่อสู้กับเจ้า Dire Wolf ควรใส่ตั้งแต่ tier 5 ขึ้นไป เมื่อเราสังหารเจ้า Dire Wolf เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะมีโอกาส drop เจ้า Dire Wolf Pup ก็คือลูกหมาป่านั่นเอง เมื่อเรา drop ลูกหมาป่าเรียบร้อยแล้ว เราก็เลี้ยงเหมือนเจ้าเสือ Swift Crow เลย สามารถไปเลี้ยงที่เกาะแล้วก็ให้อาหารได้เลย สัตว์ตัวที่ 4 ของเราคือ Swamp Dragon Swamp Dragon คือตัวอะไร หลายคนอาจสงสัยเพื่อนๆสามารถพิมพ์ชื่อนี้ แล้วค้นหาใน Marketplace แล้วสามารถซื้อมาขี่ได้เลย Swamp Dragon นะครับเป็นสัตว์ที่ดุร้ายและมีความอันตรายน่าเกรงขามพอสมควรมีความก้าวร้าวและจะโจมตีทันทีเมื่อมันมองเห็น Swamp Dragon อาจถูกถลักถลกทุยถลักและ ข้อสังเกตของเจ้าตัว Swamp Dragon เมื่อเราฆ่าเจ้า Swamp Dragon เรียบร้อยแล้ว จะมีโอกาสน้อยมากๆ ที่จะ drop เจ้า Swamp Dragon Pup นะครับ ก็คือลูกมังกรบึงนั่นเอง ต่อมาเรามาดูสัตว์ตัวที่ 5 ของเรากันดีกว่านะครับผม สัตว์ตัวที่ 5 ของเราคือเจ้า Deer Boar นะครับผม Deer Boar เนี่ยเป็นหมีปูเอ้ยหมูป่า เอ้ยถูกแล้ว เจ้าหมีปูเอ้ยเจ้าหมูป่าตัวนี้ เป็นสัตว์ที่มีความก้าวร้าวและจะต่อสู้เมื่อถูกโจมตี เจ้าตัวนี้มีความสามารถในการแทะหญ้าแถวๆรอบป่ารอบเมืองให้เกลี้ยงให้เตียนเลยทีเดียวเชียว และเมื่อเราฆ่าเจ้า Deer Boar เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีโอกาส drop เจ้า Deer Boar Piglet นั่นเอง Deer Boar Piglet คือเจ้าลูกหมูป่านั่นเอง ต่อมาเรามาดูสัตว์ตัวที่ 6 กันเลย เจ้า Dire Bear เจ้านี่ Dire Bear นะครับเป็นหมีที่ดุร้ายสามารถพบเห็นได้ map tier 8เจ้าตัวนี้มีความหายากระดับที่สูงมากๆ พบได้ในโซน map ดำเมื่อเราฆ่าแล้วมีโอกาสที่จะ drop เจ้า Dire Bear ครับหากใครได้ตัวนี้แล้วบอกเลยว่าขายได้ราคางามๆสัตว์ตัวที่ 7 แมมมอสหรือเรียกอีกอย่างว่า Ovi Aspect สัตว์ในตระกูลแมมมอสเนี่ยบอกเลยว่ามีความโหดร้ายอยู่ในตัว เมื่อเราเข้าไปโจมตีก่อน เพราะเจ้าแมมมอสในตอนแรกนั้นไม่มีความก้าวร้าวแต่จะต่อสู้เมื่อถูกโจมตีก่อนเท่านั้น แมมมอสเนี่ยเป็นสัตว์ระดับที่ 8 สามารถพบเห็นได้ map tier 8 สามารถฆ่าแล้วถลกหนังนำหนังมา craft เป็นอาวุธและชุดเกราะที่สำคัญได้ในระดับ tier 8 ซึ่งเมื่อเราฆ่าแมมมอสตายเป็นที่เรียบร้อย เราจะมีโอกาส drop เจ้าแมมมอสครับ เจ้าแมมมอสครับก็เมื่อท่านได้สัตว์ตัวนี้บอกเลยนะว่าราคาสูงมากๆ หากว่าเป็นเจ้าลูกของเจ้าแมมมอสนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับสัตว์ 7 ชนิดที่มีโอกาสดรอปลูกหลานออกมา เพื่อให้สืบสานเผ่าพันธุ์ต่อไปสำหรับวันนี้ zerzis หมดเรื่องที่จะนำเสนอแล้วขอให้ทุกท่านตามล่าและเพาะเลี้ยงเจ้าสัตว์พวกนี้ให้ดี ต่อไปมันจะมีประโยชน์กับพวกท่านในภายภาคหน้า zerzis ขอตัวแล้วพบกัน